I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
หนูไม่ค่อยแต่งจริงๆนะ
ยังไง
เหมือนเพลงเลยอ่ะเหมือนเพลง
เหมือนเพลง
เหมือนเจ้าของเพลง
โอ๊ยน้องลำไยมาเหรอคะ น้องลำไยเหรอน้องลำไยหรือเปล่าหนูไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ยแบบเปลี่ยนไปมากปกติผมยาวปล่อยผม
โอ
ไม่เห้มือน
โอ้ผมหน้ามาเต็มเลยหนูเขิน
อะ นึกอะ สำหรับคนที่ตอนนี้คนดูอยู่ 5-6 หมื่นนะคะ
ครับผม
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างให้เนเงินพูดดีกว่าเรื่องนี้
น่ารักมากเลยครับ
ตาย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 โบ โบแกดูไอ้ตัวนี่ดูข้างหลังดิ
พูดอะไรอ่ะ
แล้วดูข้างหลังดิอ่ะ
พูดอะไร
เนแค่น่ารักไม่พอเนเงินที่ว่าตอนนี้ เนต้องพูดอะไรที่มันมากกว่านี้
อืม
พี่ไม่คิดถึงใจหนูบ้างเหรอ
เป็นยังไง เป็นยังไง
อ่ะ
พี่ไม่คิดถึงใจหนูบ้างเหรอให้เขาพูดกันมากกว่านี้อ่ะ
เป็นยังไงอะ
โอ้
ว่าเหมือนแบบ
ย
มันน่ารักมันเกินคำนั้นหรือเปล่าวันนี้
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมเป็นคนที่แบบเอาง่ายๆเป็นคนที่แต่งปุ๊บคือสวยเลยนี่งงมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่งนิดหน่อยคือน้องสวยเลย
ไม่บอกหน้าคล้ายลำไยเลย
เนี่ย
<laughs> มีคนบอกหน้าเหมือนลำไยเลย
หน้าเหมือนลำไยจริงๆพี่เจอลำไยหลายครั้งแล้วหน้าหนูเหมือนลำไยจริงๆเหมือนจริงลูกเหมือนจริงไม่ได้โกหกอ่ะทุกคนว่าเหมือนปะแต่ว่าเหมือนนะเพราะตั๊กเคยไลฟ์กับลำไย2
เหมือน
ครั้งเคยจัดคอนเสิร์ตกับลำไยด้วย
ใช่แล้ว
เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือน
เหมือนครับ
ดูเวียหลังดิ <laughs> อ่ะกูให้เวียหลังเข้าเบ้ดูแลลูกสาวแม่ด้วยถ้าจะขอก็ขอตอนนี้แหละแม่ไม่
หอมแก้ม
อ่ะกดแชร์1
กดแชร์ก่อน
ครั้งค่ะ
จะได้หรอ
ไม่เอาไปกูว่าเขาไม่ได้อยากหอมมึงหรอกเขาอยากหอมฝั่งนี้
ของคนนี้มากกว่า
เขาอยากหอมคนนี้
ไม่คือตอนนี้ดูหน้าแล้วแบบ
อ่ะเดี๋ยวใครอยากให้จมูกชนแก้มกดหัวใจพร้อม1แชร์ขึ้นมาค่ะ
โอ้
เอาแค่จมูกชนแก้มนะไม่หอมนะเอาแค่จมูกชนแก้มกดแชร์1 ครั้งจมูกชนแก้มทันทีค่ะ
จะชุดไหนแล้วก็ดุกดิกได้นะคะวันนี้
จะชุดไหนก็ดุกดิกได้สับเขาดูน่ารักน่าชังเนาะ
น่ารักอ่ะนางเป็นคนน่ารักอ่ะ
ดุกดิกได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาดุกดิกด้วย
อะไรดูดิ
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วเขินหนูเขินมากเลยเป็น เคยเห็นหนูใส่ไหม
ไม่เคย
อะไรนะไหนลองคุยกันปกติให้
เออ
FC เขาดูหน่อย
หนูก็ไม่เคยใส่เลยสุดนี่เป็นไหนงามมันบ่
ไหนมองคุย
จักหน่อยกับมักหนูนะคะทุกคน
ไม่มองหน้าเราคุยกันมองหน้า
ทำไม มักหนูเป็นบอ
อ้า
เอ้ยเอานี่ออกให้หนูหน่อยค่ะอะไรติด
ว่า อะไรติดชุดไม่รู้อ่ะ
เอาออกมิ้งแหมมามีมือบ่
เอา เออ ไม่มีมือเหรอไม่มีมือเหรอโบ
เจ้าของบ่มีมือเตะเขาออกเองมาได้น่ะ
เออ
เออ
เอาเลยนะคะ
นี่เบิ้งนี่ออกเองนี่ดึงแบบนี้นะ
ไม่มีมือเหรอ
เนี่ย
คืออะไรไม่มีมือเหรอ
เออนี่ไม่ได้เห็นอย่างไม่ได้รู้สึกอย่างเลยเนี่ยเขาออกเองแบบนี้นะ
เออ
เออ
ออกเองมาได้บ่
เอาไม่ตกลงไม่มีมือเหรอ
เออ
ไม่มีมือเหรอคะโบ
ฮะ
จิกดิจิกจิกเลย
ไม่โดนด่า
ผู้ชายนะเขาไม่ได้มาผู้สาวใสๆเข้าใจบ่
มาอยู่ไหนค่ะ
เขามาผู้สาวแต่งหน้าหนาๆประมาณว่าทอตันเข้าใจบ่
ล่างเธอเดี๋ยวเธอตัดเลยป่ะค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าผู้สาวที่แบบแต่งหน้าหนาๆเนี่ยเป็นผู้สาวมีตังเข้าใจบ่ ล้างถอดอาทิตย์นึงนี่10 รอบ มีตังเข้าใจบ่
แล้วอย่างเงี้ย
แบบนี้มันบ่โอ้ใส่โพดบ่หนา
ถามผู้ชาย
ฮะ
ถามป๋าเบียร์มานี่ก่อนป๋าเบียร์มากินคู่เนก่อน
เออหน้าเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
จะถามป๋าเบียร์ จะถามป๋าเบียร์ด้วย
บอกเสียงสองมาเป็น
อย่างแล้วอย่างเมียหลังเขาเรียกว่าสวยปะหรือน่ากลัว
สวย
เออ
เขาอยู่ร่วมกันนะคะอยู่ร่วมกันนะคะ
คนสวยกระยานะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมอบนะคะเนเงินหยิบมาเลยค่ะเอาแต่ทองมาก่อนค่ะ
โอ
พี่จะให้เนอ่านชื่อผู้โชคดีหน้าไลฟ์
้
เดี๋ยว
โดยไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้น
อ่ะแบบนี้เลย
เนหยิบถาดมาเลยหยิบเป็นถาดเอาเลยหนูเบียร์
อยากให้ใครเอาไปเลย
หนูอยากให้ใครเนี่ย หนูอยากจะให้ใครนะคะให้น้องเนกับน้องเบียร์อ่านชื่อเลยค่ะ หนูอยากให้ใครหนูอ่านพี่ไม่มีการเตรียมทุกอย่างหนูอ่านเอง
โอ้โห คือสำหรับคนที่กดแชร์ได้ทอง
ต้องขึ้นผู้แชร์เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าวันนี้เมียหลังกับแม่ตั๊กนะคะจะไม่ได้เป็นคนอ่านชื่อ น้องเนเป็นคนอ่านที่รักเป็นคนอ่านนะคะแล้วก็น้องเบียร์เป็นคนอ่านถูกต้องปะแต่ต้องกดแชร์ถูกต้องไหม
ครับผม
อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่แชร์รีบไปกดแชร์
กดแชร์ก่อนนะคะ
รีบไปกดแชร์นะคะใครยังไม่ได้แชร์รีบไปกดแชร์
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม
กดแชร์แล้วต้องพิมพ์ว่าอะไรล่ะแม่แบบเนี้ย
พิมพ์ว่าอะไรล่ะ
พิมพ์ว่าอะไรดีนะ
ให้กำลังใจคู่นี้ดีกว่า
อ๋ออย่างนั้นดีกว่านะพิมพ์กำลังใจ
ให้กำลังใจอะไรก็ได้คู่นี้
นะคะใครยังไม่ได้แชร์รีบไปกดแชร์ก่อนโอเคไหมจ๊ะเพราะวันนี้ทองคนที่ไม่ต้องนัวเนียมาก นัวเนียมากอ่ะแบบพี่น้องแต่แบบหวานไป เกรงใจผมพี่ด้วย
นี่
อะไรนะคะเอาถ้าเกิดคนไหนที่กดแชร์นะเดี๋ยวจะให้น้องเนนะคะแล้วก็น้องเบียร์เป็นคนอ่านชื่อและโทรหาเลยนะโอเคไหมคะ
ครับผม
โอเค
โอ้ย ใครยังไม่ได้แชร์รีบไปแชร์ก่อนนะตอนนี้ใครยังไม่ได้แชร์รีบแชร์
เอาอย่างนี้อยากอ่านคอมเมนต์ที่แบบว่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักคือเอาง่ายๆนะนี่เพิ่งเคยเจอนะ
เออ
ครับ
คือเพิ่งเคยเจอน้องเพิ่งรู้ว่าน้องอ่ะ บางเถื่อบางออกก่อนเถื่อบางยืนข้างนี้ ได้หล่อหล่ออย่าไปใกล้มันมากเลยมันจะกินหัว คือนี่เพิ่งรู้ว่าน้องอ่ะอยู่บ้านไม้เมื่อกี้เนมันเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วเนเอารูปให้ดูตกใจมากอยู่บ้านไม้มา15 ปี ซึ่งก็เลยบอกว่าโอ๊ยวันนี้ดีเลยนะที่ได้ช่วยงานน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกน้องว่าเฮ้ยเป็นคนแบบน่ารักมากเลยนะน้องอายุ23คือหน้าเด็กมากทุกคนตัวจริงหน้าเด็กมาก แล้วคือตั๊กอะรู้สึกว่าเด็กคนนี้นิสัยดีด้วย อยากให้ FC ของตั๊กนะคะและฝั่ง FC ของเนเงินหรือฝั่ง FC ของน้องเมียหลังคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่เป็นกำลังใจให้กับสองคนนี้และตั๊กก็มีนะคะเป็น ทองคำแท้เนาะแต่ว่าต้องบอกว่านี่คือทองคำแท้ๆ 96.5% ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะอ่านกันหน้าไลฟ์โดยไม่มีหน้าม้าสำหรับคนที่กดแชร์1ครั้งขึ้นผู้แชร์แอดมินเลือกมาเลยค่ะน้องเนกับน้องเบียร์อ่านเป็นคู่น่ารัก
ครับผม
อ่า
เหมือนบ่าวสาวอ่านรายชื่อแขกกันลูกนะแล้วหนึ่งค่ะ
อ่านทุกอันเลยเหรอคะ
อ่านที่ใครที่หนูอยากให้หนูอ่านแล้วเดี๋ยว ใครรู้จักสินค้าตอนนี้พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะโกโก้ LD นะคะโอเคค่ะน่ารักมากค่ะเขาบอกว่าทำไมสองคนนี้น่ารักนี่ FC เหนียวมากเลยนะ
พรีวิดดิ้งแล้วหนึ่ง
ครับผม
พรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอายืนไหนยืนคู่ออก อายืนคู่นี้เหมือนไหม เหมือนไหมพรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอ่ะ
นี
แคปจอ LFC แค่ปจอเหมือนพรีเวดดิ้งจริงๆหรอเหมือนปะ เหมือนนะเอามองตาแบบมองตาป้อนโกโก้เอาป้อนปั่นโกโก้ให้กิน
ปั่นพี่เนปั่นพี่เนปั่น
ปั่นโกโก้ให้กินเอามองตา
ปั่นไหม
มองตาด้วย กดปุ่มข้างหน้ากดไม่ถูกแล้วนะ มองนู่น โกโก้มันหอมอ่ะ
เกินทำไมอ่ะ ไม่ได้ค่ะ
โกโก้มันหอมอ่ะ
โกโก้หวานหรือเปล่าเนี่ย
โกโก้น่ากินจังเลย
อืม รู้จักค่ะโกโก้กาแฟแม่ตั๊กเขาบอก
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยมาตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอ่ะ
วันนี้มาบ้านหลังใหม่เป็นไงบ้างมาเที่ยวบ้านใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้โห สบายมากครับผม
สบายมาอีกไหม
มาอีกครับ
มาอีกนะ ว่างไหมล่ะ
ลงไปใต้ผมก็ไปหาขึ้นมานี่แล้วมาหา
กินมาหลายปีแล้วเนี่ยกินตั้งแต่พี่ยังยอดขายไม่ถึง9
ครับผม
ล้านกล่องเลยนะ
ใช่แล้วครับ
ตั๊กให้เมียหลังออกไปแล้วค่ะเพราะว่าผมเมียหลังใหญ่เกินไปนะคะทุกคน จ้าแก้วปั่นดีไหมเคยเห็นโกโก้อะไรที่มีแก้วปั่นอย่างนี้ปะ
เนี่ยผมพาไปปั่นที่บ้านตลอดเลยมาก็มาเอาไป
ปั่นเองหรือปั่นให้เบียร์กินเอาดีๆ
ปั่นกินเองครับ
เบียร์กินก่อนที่จะมาริวนะคะคือบอกเลยว่าชุดเนี้ย
ใช่ไม่น้ำหนักหนูขึ้นมา50 52นะคะ ตอนนี้49แล้ว
ชุด และต้องบอกว่าชุดนี้เป็นผ้าตัวที่แบบผ้าสั่งตัดนี่ตัดชุดนี้เตรียมให้น้องนะคือเรานัดกันนานแล้วแล้วตั๊กก็ตัดชุดนี้ดูดิเอวโคตรเล็กให้เนจับเอวดูเอาแก้วมาจับเอวฉันชงให้แล้วจับดิ
อืมชมดิครับ
จับ เห็นไหม
เออใจเย็นดิ
เอวเท่านี้เนี่ยตอนนี้เอวเหลือเท่านี้ เอวเหลือเท่านี้
ใช่
ดีไหม
เอาไม่ได้จับแล้ว
เอวเล็กมาก เอวเล็กมาก
ดีไหม เอวเล็กมาก เต้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเมียหลังลองเต้นให้พี่ดูหน่อยดิลูกอย่างเงี้ย
อะไรนะ
อย่างเงี้ย
เบียร์เขาเต้นยังไงนะ
สายตูดค่ะสายตูด
อ๋อเบียร์เมื่อกี้เบียร์เต้นอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ นี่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 
ขอเสียงเพลงหน่อยค่ะ
เพลงเบา นี่
เบียร์ได้ไหมท่านี้
ไม่ได้
เอาเบียร์เต้นแข่งกับเมียหลังเอาท่าเมียหลังกับท่าเบียร์อ่ะ
เบียร์เต้นหน้าเบียร์พี่เต้นหน้าพี่
โอเคค่ะ
เฮ้ย ทำไมเขาแค่ทำน่ารักแล้วอ่ะ
อะไรนะพี่
ทำไมแค่ทำน่ารักแล้วอ่ะ
พี่มองใหม่พี่มองดีๆ
เอาใหม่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 ตัดสินใหม่อ่ะเอาใหม่
แลบลิ้นนี่แลบลิ้น แลบลิ้น
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ไปห้องกันเถอะ
ไปห้องเลย
เขาบอกว่าเมียรัก
เนใจเย็นนะ
เนี่ยใจเย็นนะ ผมใจเย็นไม่ได้ผมจะพาเมียหลังขึ้นห้องแล้วครับ
เนี่ยเมียหลังกับเนเขาเคยหอมแก้มกันมานานแล้วค่ะเขาเคยเสียดสีกันมาแล้วค่ะ
ให้เราเถอะให้เราเถอะเราขอร้องให้เราเถอะสักนิดสักหน่อยนะให้เมียได้แบบกระซิกกระซิกนิดนึงนะคะเดี๋ยวสักพักนึงก็บอกว่าไม่ได้นะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
กินดียังไงนะโกโก้ LD ลงไปกล่องละ3กิโลกล่องละ2 กิโลลูกค้าเขารีว่าลงไปกล่องละ2กิโลสินค้าของเรายอดขายมากกว่า9ล้านกล่องไม่ใช่แบรนด์กระแสของเราขายมาแล้วมากกว่า3ปีจำหน่ายมาแล้วมากกว่า3ปีตั้งแต่แบรนด์ยังไม่ดังนี่เนเงินริวกันนะคะตั้งแต่
โอ้โห
ใช่ครับผม
แบรนด์ยังไม่ดังค่ะนะตอนนี้ยอดขายไปทะลุ9ล้านกล่องตั้งแต่บอกว่าวันนี้ว่างไหมมาคุยงานกันหน่อยนะ แล้ววันนี้ก็เลยชวนกันมานั่งไลฟ์กันเลยดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็แต่งหน้าแล้วเนาะก็ชวนเบียร์มาถ่ายแบบโกโก้ก็เลยแบบวันนี้ไลฟ์กันดีกว่าไหนๆน้องเอาไปกินแล้วหน้าท้องหายและที่สำคัญตัวนี้1กล่องลง 2-3 กิโลและสามารถลดความอยากอาหารได้
ครับ
สินค้าตัวนี้ตักเมื่อก่อนน้ำหนักนะ82กิโลเบียร์ไม่เห็นรูปเก่าพี่เดี๋ยวเบียร์ตกใจเอารูปเก่าเขาดูหน่อย
ผมเห็นแล้ว
เมื่อก่อน 82กิโลรอบเอว39นิ้วเป็นคนอ้วนหลังคลอดค่ะ
ใช่ใหญ่มาก ลูกหนึ่งคนแต่คุณสับมากนะเมียบอกเลย
เคยอยากมีลูกไหม
ฮะ
อยากมีลูกไหม
เราพร้อมท้อง
ไม่ไอ้เนี่ยพร้อมท้องแต่เนี้ยไม่พร้อม ไอ้เนี่ยพร้อม นี่ผู้หญิงนะทุกคน คนนี้ผู้หญิงอ่ะบ้าน
หมดแล้วนะครับ
แล้วคุณก็จะกินอะไรไม่ได้ครับเพราะคุณ
ทำไมกินไวจังอะหนู
มันร้อยค่ะ
มันร้อยครับ
กินหมดแล้วอ่ะ
มันอร่อย
มันร้อยจังอู้
ไม่เอาดีๆว่าคนตายเขาว่าจริงใจเอาร้อยไม่ร้อยได้ของตรง
ครับ ตามไม่ร้อยผมกินไม่เม็ดครับ
นางกินหมดแล้ว ร้อยไม่ร้อย แค่พิมพ์มาว่าอยากลดกี่กิโลทำไมวันนี้ฉันมีคนหนูว่างๆก็มาช่วยพี่ถือบ่อยๆนะถ้าสวยขนาดนี้ เมียหลังแม่ไล่ออกค่ะ
ดูหน้าด้วย
มีดหลังบ้านคมปะ
นี่
ทำไมจะฆ่าตัวตาย
ตัดนิ้วตัวเองดีกว่า
วันหลังนี่ฉันได้คนถือแล้วอ่ะฉันแค่แบบว่า make over แต่งหน้าคือแบบเป็นพริตตี้ถือของสวยมากใช่ไหมเน
แฟนผมสวยอยู่แล้ว
เมื่อไหร่
เอ้ย เอ้ย
เมื่อไร
เมื่อไหร่
เมื่อตะกี้นี่
อ๋อ
และเนี่ย
อะ ลูกเมียน้อย
โอ้ โบ ยังไงก็ยังไงอ่ะ
พี่จอยเราปักเลย
เดี๋ยว ขอฟังนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่มาเลยอ่ะลดกี่กิโลโหเมื่อกี้ให้ทองแบบหนักมาก
โอ้โหแค่บอกว่าอยากลดกี่กิโลก็ได้ทองแล้วนะคะ คือสุดมาก
อยากลด15 กิโล
เดี๋ยวนะมันขึ้นเองเลย
คอมเมนต์มันเยอะหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับคอมเมนต์ผมมันเยอะ
อร่อยมากค่ะ
อะไรกันล่ะ
อ่ะขึ้นแล้ว อร่อย
พี่จอยต้องปักตรง
ร้อยจังหู้
เก็บตรงแช่ลูกครับ
นั่นแหละ
โอเคได้แล้ว
ป้องกันมิจฉาชีพครับผม
ร้อยจังหู้
ร้อยจังหู้
ในหลังแรกร้อยจังหู้
ร้อยจังหู้ หนูไม่ได้หนูไม่ได้
อ่ะวันนี้พี่ต้อนไหน พี่เน่น่ารัก
พี่เน่น่ารัก
อ่ะ
น้องน่ารักไหมน้องน่ารักไหม
น้องน่ารัก
พูดเร็วพูดเร็ว
น้องน่ารักไหม
น้องหน้ารุ่น
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เคยโดนแกงแล้วเคยโดนแกงแล้วนะคะ
เอาดีๆฟังภาษาใต้ออกไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะโบถามนี่น้องน่ารักไหมให้โบเป็นคนพูด
น้องน่ารักมาก
ไอ้กูกลัว
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอติฟังไม่ทันเอาใหม่
ตัวเองน้องน่ารักมาก
ไอ้
เฮ้ยได้กูได้อย่างเงี้ยเราได้แน่อย่างเงี้ย
ตอบหันหน้าแล้วตอบ
น่ารัก
เขาว่าฉันน่ารัก
ของชำรวย
ทองคำแท่งนะ
เนื่องในงานนะ มงคลยังไม่สมรสนะ คู่เนเบียนะคะ
คุณปาโอนแล้วค่ะ โหเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวพี่อ่านให้บางคนงงบอกอ่านเดี๋ยวชื่อเล่นแล้วงงคุณอาริยาบุญสงค่ะอาริยาบุญสงเฟซบุ๊กเนเงินนะ 20.17 หยิบไปค่ะคุณ I am ก้อยนะ 20.18 หยิบไปค่ะอ่านให้มันเต็มไปเลยก็ได้ไม่ใช่ปัญหาค่ะคุณพรสิรินะคุณพรสิริทะนมน้อย ทะนันน้อยนะคะ 20.18 ค่ะคุณอินทิราคุงชูค่ะ 20.23 ค่ะโอ้ แชร์กันเดี๋ยวใจเย็นนะคะแอดมินรับยอดไหวไหมตอนนี้ ไม่ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอทวนโปรสักครู่หนึ่งค่ะเน่เหนื่อยไหมมันจะเหนื่อยนิดนึงนะ
ครับครับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
ไม่เป็นไรผมมาหาพี่ทุกครั้งผมก็เหนื่อยทุกครั้งอยู่แล้ว
เหนื่อยกับเมียหลังเหรอ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม ขอบคุณนะคะของชำร่วยงานแต่งก็ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นก็ทองคำแท้นะคะ หนูครูเบียร์ทำไมสวยจังเข้ากล้องหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจนำเสนอช่างฉันใครนะช่างใครนะลูกช่างใครแต่งหน้าให้
ช่าง แม่ค่ะแต่ว่าพี่อะไรนะคะพี่จุ๊บ
ช่างแม่ชื่อจุ๊บ
พี่จุ๊บ
ชุดร้านใครลูก
ชุดของแม่ ไม่ใช่ของหนูสักอย่างนะคะในตัวนี้ไม่ใช่ของหนูสัก
ไม่ใช่ ชุดนี้แม่สั่งตัดให้หนูค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเบียร์กินโกโก้จนเอวเท่านี้แล้วค่ะ
ใช่แต่เมื่อก่อนที่มาอยู่พี่จอยอะน้ำหนัก52ตอนนี้ที่แม่ส่งให้กินอะเหลืออยู่49
น่ารักอ่ะ
จริงกินแค่กล่องเดียวนะคะ
น่ารักจริงๆกินกล่องเดียวนะคะ
จริง ใช่
น่ารักมากค่ะปุ้มปุ้ยโอนแล้วโอนมาเยอะมากเน่เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะมีลูกค้าบางคนเนี่ย
ครับ
add ไลน์ไม่ถูก
ครับผม
แล้วเขาอาจจะ inbox ไปหาเน
ครับ
เดี๋ยวเวลาใครที่ add ไลน์ไม่ถูกแล้ว inbox ไปหาเนเนี่ยพี่อาจจะส่ง ID ไลน์เราเนี่ยแล้วเนไปบอกเขาคุยทางไลน์
ครับผม
นะมันจะมีแบบว่าตกหล่นต้องแบบว่า
อ๋อ
ได้ครับ
เดี๋ยวเขาจะไม่ได้สินค้า
ครับ
อืม
เพราะพอ add ไลน์เนี่ยระบบปริ้นรายชื่อออกมาตามระบบของไลน์
ได้ครับ
เพราะว่าวันนี้มีคน F เรามากกว่า10,000 คน
ไลน์ Lady 88ใช่ไหมครับ
มีคน F มากกว่า10,000
Lady
คน
LADY 88ครับผม
แต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
มีแอดนำหน้าด้วย
ครูเบียร์ใส่ชุดนี้น่ารักมากอ่ะหมุนตัวหน่อยให้ผู้ชายพูดดีกว่า
มองทำไมอย่างนั้นน่ะ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เอาถามอย่างทำไมเขาเรียกครูอ่ะ
หนูเป็นครูฝึกรดค่ะ
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ
ครูฝึกรอดอ
เธอตัวเท่านี้เนี่ยนะ
หนูจบรดปี 5แล้วทีนี้ทาง
เธอตัวเท่านี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
รอดอ
ใช่ครูฝึกรดปี1ปีถึงปี5
ตัวเท่านี้ครูฝึกรอดอเธอเป็นนักมวยนี่เป็นครูฝึกรอดอ
ครับ ครับ
น้องจับปืน
สักยกไหมล่ะ
โอ้ก็มาดิคะ
ฮะ
เอ้ย
ใช่หนูจับ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะหนูจับปืน
โอ้รู้แล้ว
ผมไม่กล้ามีใครแล้วครับ
ไม่แต่มือนางไอ้นี่นะ เดี๋ยวจะพี่จดชื่อเองค่ะ
เลย อ๋อ
อาถือได้ค่ะ
พี่เนยอ่านก่อนเลยครับ
อะไรครับพี่แอนนอน
หนูมองไม่เห็นแต่ต้อง
อ้าว พี่เนอ่านพี่ปิดเสียงนี้พี่เนอ่าน ใครคะ
พี่เนยเห็นไหมคะ
เห็น
อย่างนี้นะฝั่งน้องเนพี่อ่านเอง
ต้องเอาขึ้นผู้แชร์นะ
โอเคครับ
ขึ้นผู้แชร์
ว่าเดี๋ยวแม่อ่านเองใช่ไม่เข้ามา
อย่างนี้ลิซ่าบอกชอบคู่นี้มากรับสร้อยรับทองคำแท่งไป
อ่ะ
เอารับทองคำแท่งไป5แท่งค่ะโอ้
ว้า วเดี๋ยวไม่ได้จำกัดว่าจะให้เท่าไหร่
ไม่จำกัดค่ะ
เฮ้ยทุกคนขารีบไปแชร์นะใครยังไม่ได้แชร์รีบไปเลย
ลิซ่าแค่นางพิมพ์มาบอกว่าชอบคู่นี้มากพี่ให้ทองคำแท่งลิซ่านะ5แท่งค่ะ
โอ
พี่ไม่มีอะไรมากสำหรับพี่พี่เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันพี่ยังคุยกับเบียร์เลยพี่ชอบคนสู้ชีวิต
้
พี่บอกเมื่อกี้เราคุยกันว่าอะไรนะพี่ล้างจานมาก่อนพี่บอกพี่ชอบคนสู้ชีวิต
ค่ะ
และพอรู้ประวัตินางวันนี้พี่บอกไม่อั้นเอาไปเลยค่ะใครที่ให้กำลังใจน้องเอาไปเลยและใครที่ติดตามสนับสนุนน้องนะมาเอาไปเยอะๆเลยค่ะ5แท่งคนแรกลิซ่าค่ะ
มา
คนต่อไปอาจจะเป็น20แท่งก็ได้ค่ะ
โอ้
มาต่ออย่าหยุดค่ะ1แชร์เท่านั้นนะคะ 1แชร์อย่าแชร์เยอะ
เอาต้องขึ้นผู้แชร์นะคะ
อ่ะคนต่อไปพี่อ่านให้เนาะ
ค่ะ
คอมเมนต์ดีคอมเมนต์น่ารักเป็นสี
ครับผม
เอาฝั่งนี้
แก่ตัวสมใจกล่องแก้วค่ะ
คุณสมใจกล่องแก้ว
สมใจกล่องแก้วบอกคู่นี้น่ารักมากค่ะ
จอนี้นะคะ
ครับผม
นะสมใจกล่องแก้ว1แท่งไม่พอค่ะแอดมินจด2แท่งไม่พอค่ะนะสมใจกล่องแก้ว3แท่งไม่พอค่ะสมใจกล่องแก้ว4แท่งไม่พอค่ะสมใจกล่องแก้ว5แท่งไม่พอค่ะ6แท่งค่ะจบค่ะ
โอ้
สมใจกล่องแก้ว 6 แท่ง
เอามา ใครยังไม่ได้แชร์รีบไปแชร์เดี๋ยวตอนนี้เลยเพราะโอ้โห
รีบแชร์ครับรีบแชร์
เยอะมากเยอะมาก
ขอกรรไกรกรีดลังหน่อยค่ะ
ขอกรรไกรแม่แต่ขอกรรไกรแล้วขอกรรไกรก่อนนิดนึง
ทุกรายการย่อมมีสปอนเซอร์ตอนนี้ของพี่จะ 40,000 แล้วนะคะของเนอยู่ที่
โอ้โห
34,000 ของพี่จะ
โอ้
40,000 นะแล้วก็เมียหลังด้วยตอนนี้ทุกรายการต้องมีสปอนเซอร์เดี๋ยวเนอ่านต่ออ่ะพี่ให้เนอ่านเดี๋ยวพี่กรีดลังแป๊บนึง
ครับผม ได้ครับผม
โอเคค่ะ
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวผมเลือกของเมียหลังดีกว่านะ
โอ้ได้เลยค่ะ
โอเคหนูเลื อกจอพี่เนนะคะ
อ่ะน้องตัวเองเลือกเลยของเมียอ่ะ
เอาข้างล่างออกมาเลย
เลือกเลยค่ะทองเยอะมากสั่งมา 3,000 แท่งวันนี้ โอ้ยช่วยกันเลือกเหมือนกับว่าช่วยกันแจกซองแต่งหน้าเลยอ่ะ
นี่เลยอันนี้เลยครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะน้องอะไรเอ่ย
ช่วยกันเลือกมาได้ซองแต่ง
น้องไอ รดาไอรดาน้องไอรดาแล้วก็ไอรดากี่แท่งล่ะแม่น้องไอรดาน้องไอรดาน้องไอรดาเนี่ย
ครับผม ครับผม คู่นี้น่ารักน่ารักใส
คู่นี้น่ารัก
ชื่ออะไรชื่อไอรดา
ๆครับผม
ไอระดาเป็นจอนี้นะคะ
ไอรดาพี่อะนะสวยไม่มากแต่ถ้าเนเลือกพี่อะเนจะได้เป็นผัวเจ้าของร้านทอง
ก็
โอ้
ค่ะ
นี่
ใครก็ได้
ผมกลัวผัวพี่ต่อยผมมาดิ
พี่ก็ได้พี่อะนะพูดจริงๆว่าถ้าพี่ไม่ได้ผัวเด็กอะพี่ไม่สวยถึงทุกวันนี้หรอกในเงินทุกวันนี้ที่พี่สวยขนาดนี้นะเพราะ
นี่
หัวใจ เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจ ของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็น ดังโชคชะตา
I'm a big,
สบตาเท่านั้น
girl in a big, big world.
รู้เลย
It's not a big, big thing.